และตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอตำเยกันอีกเช่นเคย รู้ไหมทำไมหันหลังแบบนี้ เพราะว่าจะไปดูน้องดีมเล่นเกมนะคะ ชื่อว่าเกมอะไรนะคะ ไม่รู้ชื่อชื่อไหมคะ
เกมเพลง
เกม แต่พวกเราก็ยังไม่รู้ชื่อนะคะ
เกมเพลง
งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มได้ ว้ายอย่ากลับตัวมีโทรศัพท์
เขาอยากใส่หน้าเขาเลย
โอ้โห เล่นได้นานกว่าคลิปที่แล้วนะคะ สงสัย เออ งั้นอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ จบคลิปกันได้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่องหมอตำเยด้วยนะคะ
เอาอีกเอาอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บ๊ายบาย